กับข้าวอิหยังล่ะพี่น้อง ลาบอิหยัง
อ่อมหอย
อ่อมบักหอย
นี่น้ำตก
อ่อมบักหอยอิหยังพี่น้อง ข้อยบ่เคยเห็น
เนาะ ข้อยก็เคย เขาเอาแต่หัวมัน
อ่อมบักหอยอิหยังวะ สวัสดีครับ มากินข้าวพี่น้อง อ่อมหอยอิหยังนี่ครับ อ่อมบักหอย
บ้านข้อยอ่อมจักหน่วยเด้
อ่อมบักหอยขี้คร้านนั่น แม่นบ่ เอิ้นว่าอ่อมบักหอยขี้คร้าน อ่อมบักหอยสำหรับคนขี้คร้าน ขี้คร้านดูด ขี้คร้านดูดนะ แม่นบ่
อ่อมแบบนี้มันบ่เป็นตากินเนาะพี่น้อง มันมีแต่ผัก
แก่แล้วนะ
แทนที่สิเอาหน่วยมาให้คนดูดไหม ว่าก็
สะดวกสบาย สำหรับอาหารที่ผู้ป่วยติดเตียงกิน <laughs> ยังไม่ได้ดูดกอกเลย <laughs> เห็นไหมเนี่ย
คันเฮ็ดเป็นหน่วยนี่นะ
แม่นครับ มันได้ดูด
แม่น มันนั่น มันเอามาเทใส่ถ้วยมันก็เป็นแบบ อู้ ก็กินแท้ แม่นบ่ล่ะ
เลือด ก็มันเลือด ก็เห็นบักพริกข่อยข้าวคั่วข่อยอยู่ไสวะ
เอา
อยู่ไสวะ
อีหยัง
บักพริกกับข้าวคั่วเนี่ย
เจ้าคือใส่เบิดแล้ว
บ่ ข่อยบ่ทันได้ใส่
ขอไก่
เห็นอยู่ แต่ว่าเวลาข่อยสิเฮ็ดกินบ่เห็นว่ะ ใส่วะ
เห็นบ่ คือขยันจิ้มแท้เนาะ